อ๊ะอายคนเก่าคนเดิมกลับมาแล้วแม่แม่จ๋า สำหรับมื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์นำความสดใสน่ารักของน้องอ๊ะอายนะคะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้อีหล่านะคะ ได้ออกมาโพสต์บนเฟซบุ๊กส่วนตัวของน้องอายเองพี่น้องคะ มื้อนี้อีหล่าบอกว่า วันนี้อีหล่าน้อยจะสู้เพื่อพ่อจ๋าและครอบครัว หนูขึ้นลำนะคะแม่ๆ ว่าซั่นพี่น้อง มึงดู ความเก่งความสามารถของอ๊ะอายสกุณาพร ยายสิทธิ์บอกแล้วว่าเด็กคนนี้เลือดนักสู้เยอะ สู้พี่น้อง เก่งแฮงสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร คืนที่ผ่านมาพี่น้องคะ อ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ คืนหนึ่งหรือสองคืนนะคะ อีหล่าก็บ่ได้ออกลำ เพราะว่าอีหล่าเจ็บคอ มีอาการไข้ขึ้นเจ็บคอนะคะ อีหล่าก็สิออกมาร้องเพลงหน้าเวที เพื่อที่ให้แม่ๆ ด้านหน้าเวทีได้เห็น ได้หายคิดฮอดคิดถึงนะคะ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมา อ๊ะอายสกุณาพรได้ออกลำให้แม่ๆ ได้เห็นถึงความเก่งความสามารถของอีหล่าน้อยพี่น้องคะ บอกแล้วว่าเลือดนักสู้ในโตเด็กคนนี้เยอะมากๆ แล้วบ่ทำให้แม่ๆ ผิดหวังค่ะพี่น้องคะ สำหรับอ๊ะอายสกุณาพร อีหล่ากะได้นำความสดใสน่ารักออกมาให้แม่ๆ ด้านหน้าเวทีได้เห็นถึงความหลากหลายของน้องอายนะคะ พี่น้อง หลังจากที่อ๊ะอายนะคะ ได้ออกมาคอมเมนต์แบบนี้นะคะ ย่านุพี่น้องคะ เห็นหลานโพสต์แบบนี้ ย่านุบอกว่า เก่งมากลูก ว่าซั่นพี่น้อง ทางย่านุเพิ่นนะคะ รวมไปถึงพ่อจ๋าพงศกรพี่น้องคะ ออกมาคอมเมนต์ต่ออีกมาอีกนะคะ บอกว่า พ่อปลื้มใจหลายลูก ว่าซั่น สู้คัก ว่าซั่นพี่น้อง เก่งคัก เลือดนักสู้มากลูกสาวพ่อจ๋านะคะ รวมไปถึงปู่อ้วนนะคะ ปู่อ้วนก็บอกว่าเลือดนักสู้เหมือนพ่อนกนะครับ หลานสาว พี่น้อง จากทีนะคะ ปู่อ้วนนะคะ ได้ออกมาคอมเมนต์บอกว่าเลือดนักสู้เหมือนพ่อนกนะครับ หลานสาว ทางป้าบุ๋มเองนะคะ ก็ออกมาบอกว่า อย่าทำให้ป้าบุ๋มอย่าอยู่ห่างหนูนะลูก หนูต้องสู้เท่านั้นนะคะ นี่แหละสปิริตของศิลปินลูกเก่งมากสู้ๆ นะครับนะคะ พ่อบีบอสอีกพี่น้องคะ สู้ๆ นะครับ คนเก่งหายไวๆ นะลูก พี่น้อง มีแต่คนที่แบบเข้ามาให้กำลังใจอีหล่า มีแต่คนเข้ามาแสดงถึงความเก่งความสามารถ ความสู้ของน้องอ๊ะอายพี่น้องคะ ร้องเพลงออกเดี๋ยวก็ได้แล้ว เสียงเพราะดีถ้าหนูไม่เหนื่อยนะ คนอยากดูหนูร้องค่ะ คนเก่ง เด้งดึงสนุกมากค่ะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ เพลงที่กำลังทำให้อีหล่าเป็นกระแสนั่นก็คือเพลงเด้งดึง เป็นเพลงที่อีหล่าร้องได้ถึงอารมณ์ เป็นเพลงที่เข้ากับวัยกับอายุของน้อง เป็นเพลงที่น่ารักมากๆ สำหรับเพลงเด้งดึงมาแรงมากๆ แล้วอีหล่าก็ร้องได้ดีแฮงค่ะพี่น้องคะ พี่น้องได้เห็นแล้วนะคะ ตามคลิปต่างๆ นั่นเองนะคะ พี่น้อง แล้วหลายคนพี่น้องคะเข้ามาคอมเมนต์ เก่งมากค่ะลูกหนูสู้ๆ นะคะ คนเก่งของอีแม่ ต่อให้เสียงแหบกะต้องสู้เด้อลูก ว่าซั่นพี่น้อง มีแต่คนมาให้กำลังใจอีหล่าพี่น้องคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ลูกพ่อจ๋าสยางเก่งมากๆ น่ารักที่สุดค่ะลูกจ๋า สาวน้อยร้อยล้านของพ่อจ๋าย่านุ รักหนูนะคะ คนเก่ง ได้ยินคำนี้ ยายน้ำตาจะไหลตามเลยค่ะ พ่อจ๋าย่านุก็รักหนูมากนะคะ ท่านมีบุญคุณกับหนู ขอให้หนูเป็นคนดีคนเก่งและแกร่งของพ่อจ๋าและย่านุและครอบครัวเสียงวิหคตลอดไปนะคะ ลูกจ๋า หนูคือเลือดศิลปินโดยแท้ รักรักรัก ว่าซั่นพี่น้อง พี่น้องคะ สำหรับแฟนคลับ FC ของอีหล่าคือบ่ต้องห่วงอีหลีพี่น้องคะ เข้ามาให้กำลังใจอีหล่าน้อย เยอะแยะมากมายพี่น้อง แล้วสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ที่หลายๆ คนรู้นะคะ ที่หลายๆ คนบอกเป็นเสียงเดียวกัน คือสู้มากๆ อะ เลือดนักสู้ของอีหล่าคือสุดยอดมากๆ นี่คือเมื่อคืนที่ผ่านมาภาพของอีหล่าน้อยพี่น้อง น่ารักมากสำหรับอ๊ะอายบอกเลยสู้ ความสดใสน่ารักของอีหล่าพี่น้อง บอกเลยว่ามื้อคืนที่ผ่านมา อีหล่าน้อยของเฮานะคะ เป็นอะไรที่ทำให้แฟนเห็นแล้วก็ต่างชื่นใจพี่น้องค่ะว่า โอ้โห เด็กคนนี้ พี่น้อง ยายศรีสิให้พี่น้องได้เบิ่งความสดใสของตอนเช้า หลังจากที่เลิกจากทำการแสดงนะคะ อันนี้เป็นอยู่ในเพจของมามีตู่ประกายดาวแฟนเพจนั่นเองพี่น้อง เป็นความน่ารักของครอบครัวเสียงวิหคนะคะ ที่เพิ่นลงที่พากันไปกินข้าวสักอย่างหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งความน่ารักของน้องอายนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายศรีสิให้เบิ่งค่ะ
ขี่รถคันใด
ไปกับพ่อค่ะ
ไปนำอีพ่อ ป้าด แต่งตัวไปนำอีพ่อ เอาไข่ไปติดอีพ่อเด้อ
ลุง ลุงกับพ่ออย่าหยุมหัวกันนะ ยิ่งหัวหลกทั้งสอง
ความหยอกล้อพ่อ
พ่ออย่าหยุมหัวลุงเอกนะ หัวลุงเอกหลกแล้ว หัวพ่อก็หลกแล้ว
ทำไมลุงพูดอย่างนั้น ทำไมพูดอย่างนี้ ลุงพูดอย่างนี้ ลุงไม่พูดความจริง พูดความจริง
หยอกกันพี่น้อง
หน้าเปิดหัวประชันกับฉันไหม เปิดหัวประชันกับคุณไห นั่นว่าผมหลายก็ข่อยสามเส้นนี่ดี
ไม่ใครหล่อกว่ากัน
แล้ว
ใครหล่อกว่ากัน
ใครหล่อกว่ากันพ่อถาม พ่อถามใครหล่อกว่ากัน
ลูกเอก
แล้วหนูเก่งเหมือนใคร
พ่อ
เก่งเหมือนพ่อ เออ เขาบอกเขาเก่งเหมือนพ่อ
แล้วตอนนั้นบอกว่าหน้าพ่อเหมือนรถอะไร รถอะไร
เพราะว่ารถบีเอ็มมันหน้ายาว
พ่อห้องน้ำผู้หญิง
โอ้ยเนาะ เมื่อยใจนำบ่
เมื่อยหัวใจแน่เด้
<laughs> นี่แหละพี่น้องคะ นี่คือความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่ยายสิทธิ์อยากสิให้พี่น้องเห็นถึงความน่ารักระหว่างพ่อลูกนะคะ ที่เพิ่นหยอกล้อกันนะคะ เป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่อีหล่าน้อยนะคะ ได้หายไข้แล้วนะคะ ได้ทำการแสดงแล้วค่ำคืนที่ผ่านมา อันนี้เป็นภาพตอนเช้าพี่น้อง ตอนเช้าที่หลังเลิกทำการแสดงแล้วนะคะ แล้วพ่อจ๋าเพิ่นทำท่าเข้าห้องน้ำผิด ลูกสาวเพิ่นก็เป็นห่วงพ่อหลาย ฮ้องเสียงหลงพี่น้องหลาย พ่อห้องน้ำผู้หญิงว่าซั่นพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ แม่ๆหลายคนนะคะ คนที่เป็นห่วงเป็นใย คนที่ถามมาด้วยความห่วงใยอีหล่านะคะ ว่าเป็นจั่งใดแน่ อ๊ะอายหายดีหรือยัง เป็นยังไงมั่ง พี่น้อง มื้อนี้สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาอีหล่าออกลำได้แล้ว อีหล่าเก่งแล้ว อีหล่าหายดีแล้วนะคะ แม่ๆหายห่วงได้ค่ะ ไม่ต้องห่วง เด็กน้อยคนนี้คือสปิริตสูงมาก เก่งมากๆ สำหรับอ๊ะอายสกุณาพรของแม่ๆนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ฝากไปถึงแม่ๆนะคะ คือบ่ต้องห่วงอีหล่าแล้ว อีหล่าหายดีแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ